ไอเทมลับฉบับโปรวันนี้มาพร้อมกับเรื่องของช็อกโกแลตเกรดพรีเมียมครับ ที่จะช่วยให้เจ้าของร้านเบเกอรี่นั้นทำเมนูที่มีรสชาติที่ดี มีเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนลิ้นเป็นพิเศษ วัตถุดิบดีมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นไปทำความรู้จักกับดาร์กช็อกโกแลตคูเวอร์เจอร์ตรา DLA กันเลยครับ
กันจะขอแนะนำตัวนี้นะคะ ช็อกโกแลตดาร์คคูเวอร์เจอร์ 58% ของ DLA ค่ะ ช็อกโกแลต DLA ช็อกโกแลตคูเวอร์เจอร์ 58% ตัวนี้นะคะ คิดค้นสูตรโดยชาวเบลเยียม ไม่ผ่านกระบวนการที่มีสารเคมีหรือสารสังเคราะห์เลย แปลว่าเราจะได้สี กลิ่น รสชาติ จากเมล็ดโกโก้นำมาทำเป็นช็อกโกแลตแท้ๆที่มีคุณภาพดี เหมาะสำหรับทำขนมต่างๆ เช่นคุกกี้ มัฟฟิน ช็อกโกแลตทรัฟเฟิล จะได้ขนมที่มีรสชาติเข้มข้นกลมกล่อม ถ้าจะทำเมนูที่มีช็อกโกแลตเป็นส่วนผสม แนะนำ DLA ช็อกโกแลตเลยค่ะ ของมันต้องมีนะคะ